โรงเรียนเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าใหญ่ มีห้องคอมพิวเตอร์ที่นักเรียนทุกคนต่างหวาดกลัว ห้องนี้ตั้งอยู่ที่ปลายทางเดินของอาคารเรียนเก่า ซึ่งมีแสงสลัวสลัวจากโคมไฟที่กระพริบตลอดเวลา ห้องคอมพิวเตอร์นี้ถูกปิดตายมานานหลายปี แต่บางครั้งก็มีเสียงแปลกๆดังออกมา จนไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ เรื่องเล่าขานกันว่าเมื่อ10 ปีก่อนมีนักเรียนคนหนึ่งชื่อ นัท ที่ชอบเล่นเกมในห้องคอมพิวเตอร์จนดึกดื่น คืนหนึ่งนัทเล่นเกมอยู่คนเดียวในห้องทันใดนั้น ก็มีข้อความแปลกแปลกโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอว่า คุณต้องการเล่นกับฉันไหม นัทคิดว่าเป็นเพื่อนล้อเล่นจึงตอบว่า ได้สิ ทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับมิดหน้าจอคอมพิวเตอร์กลับมาสว่างอีกครั้ง แต่ภาพที่ปรากฏไม่ใช่เกมที่เขาเล่นอยู่ Anymore แต่เป็นภาพห้องคอมพิวเตอร์ที่เขานั่งอยู่ และมีเงาดำๆยืนอยู่ข้างหลังเขานัทตกใจมาก อยากจะวิ่งออกจากห้อง แต่ประตูกลับปิดตายไม่มีทางออกเช้าวันต่อมา ครูพบว่านัทหายตัวไปจากห้องคอมพิวเตอร์ แต่คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องยังเปิดอยู่ และบนหน้าจอมีข้อความเดียวกันปรากฏขึ้นว่า คุณต้องการเล่นกับฉันไหม ตั้งแต่นั้นมาห้องคอมพิวเตอร์ก็ถูกปิดตาย แต่บางครั้งก็มีนักเรียนที่กล้าได้ กล้าเสียเล่าว่า ได้ยินเสียงพิมพ์คีย์บอร์ดดังมาจากห้องนั้น และบางครั้งก็เห็นเงาดำๆยืนอยู่หลังประตู พร้อมกับข้อความบนหน้าจอที่ถามว่า คุณต้องการเล่นกับฉันไหม จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปในห้องคอมพิวเตอร์นั้นอีก หลังจากที่เรื่องราวของนัทถูกเล่าขานกันไปทั่วโรงเรียน ก็มีกลุ่มนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่อยากพิสูจน์ความจริง พวกเขาคือแบม แอน และเจมส์ทั้งสามคนเป็นเพื่อนสนิทที่ชอบความท้าทาย และไม่เชื่อในเรื่องผีสางเทวดา พวกเขาตัดสินใจจะเข้าไปในห้องคอมพิวเตอร์นั้น เพื่อพิสูจน์ว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงตำนานหรือไม่ คืนนั้น พวกเขาหลบครูยามและแอบเข้าไปในโรงเรียน ตอนแรกทุกอย่างดูปกติ แต่เมื่อพวกเขาเดินเข้าใกล้ห้องคอมพิวเตอร์ อากาศรอบตัวก็เริ่มเย็นลงแบม รู้สึกได้ถึงลมเย็นๆพัด ผ่านหลังของเขา เขาหันไปมอง แต่ไม่มีอะไร อย่าเพิ่งตกใจไปนี่แค่ลมธรรมดา แบมพยายามปลอบใจตัวเอง เมื่อพวกเขาเปิดประตูห้องคอมพิวเตอร์เข้าไป กลิ่นอับๆ และความชื้นก็โชยเข้าจมูกทุกอย่างในห้องดูเก่า และเต็มไปด้วยฝุ่น คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องยังคงเปิดอยู่ แม้ว่าจะไม่มีใครใช้มันมานานหลายปี ลองเปิดดูไหม แอนเสนอเจมเดินไปที่คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง และกดปุ่มเปิด ทันใดนั้นหน้าจอก็สว่างขึ้นและข้อความเดิมก็ปรากฏขึ้น คุณต้องการเล่นกับฉันไหม ทั้งสามคนมองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว แต่แบมตัดสินใจตอบว่า ได้สิ ทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับมิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ กลับมาสว่างอีกครั้ง แต่ภาพที่ปรากฏไม่ใช่หน้าจอปกติ แต่เป็นภาพห้องคอมพิวเตอร์ที่พวกเขานั่งอยู่ และมีเงาดำๆยืนอยู่ข้างหลังพวกเขา วิ่ง แบมตะโกน แต่ประตูห้องกลับปิดตายไม่มีทางออก พวกเขาพยายามดึงประตู แต่ก็ไม่สามารถเปิดได้ เสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังขึ้นในห้อง และเงาดำๆก็เริ่มเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้ เราต้องหาทางออก แอนร้องด้วยความหวาดกลัวเจมมองไปรอบๆ และเห็นหน้าต่างเล็กๆที่ปิดอยู่ เขาวิ่งไปที่หน้าต่างและพยายามเปิดมัน แต่ก็ปิดตายเช่นกันทันใดนั้น เงาดำๆก็ปรากฏตัวชัดเจนขึ้น มันคือร่างของนัทที่หายตัวไปเมื่อ10 ปีก่อน ร่างของเขาดูซีดเซียว และมีรอยยิ้มที่ดูน่ากลัว คุณต้องการเล่นกับฉันไหม นัทพูดด้วยเสียงแหบๆ ทั้งสามคนตกใจมาก และพยายามหาทางออก แต่ก็ไม่มีทางนัทค่อยๆเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้ และจ้องมองพวกเขาด้วยสายตาที่ไร้ชีวิต เราต้องทำอะไรสักอย่าง แบมตะโกนทันใดนั้นแอนก็คิดได้ เธอคว้าเมาส์และเริ่มพิมพ์ข้อความลงในคอมพิวเตอร์ เราไม่ต้องการเล่นกับคุณ ทันใดนั้นเงาดำๆก็หยุดเคลื่อนไหว และค่อยๆจางหายไปไฟในห้องก็กลับมาสว่างอีกครั้ง และประตูก็เปิดออกทั้งสามคน รีบวิ่งออกจากห้องและไม่เคยกลับไปที่ห้องคอมพิวเตอร์นั้นอีกเลย ตั้งแต่นั้นมาห้องคอมพิวเตอร์ก็ยังคงถูกปิดตาย และไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้อีก แต่บางครั้งก็ยังมีเสียงพิมพ์คีย์บอร์ดดังมาจากห้องนั้น และเงาดำๆก็ยังคงปรากฏตัวอยู่ หลังประตูพร้อมกับข้อความบนหน้าจอที่ถามว่า คุณต้องการเล่นกับฉันไหม และไม่มีใครรู้ว่า นัทยังคงรอคอยผู้ที่จะมาเล่นกับเขาอยู่หรือไม่